นะครับผมมาดู ดีนภรัตน์ กับน้องแก้วตาคุณแม่นะครับผม ดูพี่กับน้องเล่นกันนะครับผมดู นี่ผม ดูเบียดกันอยู่นะครับ นี่ดูเล่นดูเล่น ดูเล่นดูเล่นดูเล่นเอาไกลแล้วเหยียบมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ดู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  ดู ดูแก้วตาดูแก้วตา ถอนหญ้านะครับผม ดึงแม่มาถอนหญ้าเลย ขี่มันโทรัตก็อยู่ตรงกลางครับ ดูนี่โอ้ ชอบหญ้าอย่างนี้แก้วตา ดู ปีนพลัดก็อยู่ตรงกลาง ดูเล่นกันดูเล่นกัน ดูเล่นกันครับ ดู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  ดูดูดู ดึงปาก ดึงกินในปากแม่แล้วแก้วตา นี่แก้วตาจอมป่วน ดูดูครับ
ไปน้ำยาขนมเส้นไม่ใช่สิ
นี่นี่นี่
นั่นไปเด็กสาวลูกสาวกูอีกแล้ว
ดูดูดู ดันดันดัน
ปีใหม่ก็กินหญ้าใส่กินแห้งขออภัยขอโทษขออภัยขอโทษ
ดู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 
ไปกอดลูกสาวแล้ว
นี่
อย่าเอาหยังไปอุดลงหรือให้น้ำมันไหลลง
ว่าไหลเลย
นี่
ไหลตุกเอาไปเอาหยัง
โอ้พี่นพรัตน์มาเอาไปแย่งกันแล้วทีนี้
บอก เอามาใจแม่ว่ามันไม่ลืมแล้ว โอ้ขอให้มันหมากูหวดกูหวดค่ะ
ดูปีใหม่กับ ปีใหม่ ปีใหม่กับไอ้เลิฟเลิฟ คันคันแบบคัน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 
มันที่บกเนาะ เจอพี่เลี้ยงเนี่ยกับวิ่ง
นี่คัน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 
กักกี้
ไปใส่อีก สู่ต้นนี้ต่อครับ เอาแม่งเอียงนี่ แม่งเอียงนี่ต้นนี้
แม่งบอกโอ้จะกอดต่างแต่เป็นแม่งดำๆนี่เลย
บ่ โอ้ดูคัน
แม่งเจาะมักเจาะใหม่
โอ้ไอเจาะย่างเนาะ
เจาะยางเจาะ
ขอผู้ใดน่ะ
ฮะ
โอ้ไปพี่แล้วเห็นสร้างมันถูบางนึงว่าแต่มันสิถือคอหัก
หมูเพิ่นใส่ชุดบักยาง
ดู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  ดูดูปีใหม่ครับชอบต้นนู้นชอบต้นนี้เอาทุกต้นนะครับปีใหม่ ฝ่ายถูต้นนู้นแล้วมาถูต้นนี้ต่อครับผมดูดูดู เอ้ย ดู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  ดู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 
ให้กินแล้วมา
เลิฟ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 นี่ไปแล้วปีใหม่ไปอีกแล้วไปไหนแล้วปีใหม่ <laughs> ปีใหม่ถูอย่างเดียวกลับมาถูอีก ถูอีกแล้ว ถูอีกก็มาถูอีก ถูอีกครับเอาถูชนกันเลย เกะกะครับเริ่มเกะกะปีใหม่ ปีใหม่ถูอย่างเดียวครับ ถูถูถูอย่างเดียวปีใหม่ <laughs> ไม่แล้วปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่เอาถูอีกถูต้นนี้อีกเอา
หาหวาน
ถูอีกเอาถูถูทุกต้นอุ้ยแต่ตกขอตกใส่
แต่ก็ ตัวเจ็ก มันขั้นใหม่
ถูอย่างเดียวถูอย่างเดียวถูซ้ำนี่แล้ว ถูถูถู ต้นนู้นและต้นนี้ต้นนี้และต้นนั้นนะครับผมปีใหม่ นี่ช้างเล็กช้างเล็กครับผมช้างเล็กโอ้ โอ้คันอย่างแรงเลย
มาเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเอาไปกินข้าวหมู มาก่อน
<laughs> อยากกินก้อนหมูด้วยเนาะโอ้
กินไม่ทาน
<laughs> ถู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 โอ้ ถูอย่างเดียวเลยนะครับผม นะครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะผมให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมพลายเบ็นนะครับสวัสดีครับผม
โอ้ย